สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ หรือมิถุนนะครับ เราลองมาดูกันว่า พลังงานในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ข้อความจากดีวายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังงานในสิ่งที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง หรือจะมีสัญญาณอะไรเข้ามานะครับ มีการเตือนหรือมี สัญญาณของสิ่งดีๆอะไรเข้ามา หรือให้คุณปรับพลังงานตรงไหนเพื่อ ดำเนินชีวิตนะครับ อันนี้ผมอ่านไพ่ในแนวของจิตวิญญาณพลังงานนะครับ ดังนั้นก็ รูปแบบการอ่านนะครับ ก็อาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องราวของให้คุณได้ปรับพลังงานในตัวเองนะครับ เพื่อเปิดรับกับสิ่งดีๆ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยครับ ลองมาดูกันครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนกรกฎาคมนี้ครับ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นจะมีสิ่งใดเข้ามาครับ มี Moon in Capricorn ครับ ราศีมังกร Accomplishment คือความสำเร็จหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ สองสอง เป็น Master Number เนาะในศาสตร์ตัวเลขก็จะพูดถึงในเรื่องราวของอาจจะเป็นความสำเร็จครับ อาจจะเป็นความท้าทายในตัวคุณ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้อง ทำนะครับ เพื่อ ไขว่คว้าไล่ล่าความสำเร็จของคุณก็ได้แบบหนึ่งนะครับ โอเค Scale mountain to grind and sense of achievement ครับ มันมีพลังงานของความสำเร็จขึ้นมา มันมีพลังงานของความ อดทนขึ้นมา มันมีพลังงานของบางคนอาจจะเป็นการท้าทาย พิสูจน์ตัวเองถึงศักยภาพถึงความสามารถที่คุณจะเติบโต ในไพ่ใบนี้อาจจะเป็นโอกาส อาจจะเป็นอุปสรรคที่มันเข้ามาแหละ แต่อุปสรรคตรงนี้มันทำให้คุณเติบโต มันทำให้คุณเห็นความสำเร็จ ภูเขานะครับ แล้วเป็นภูเขาน้ำแข็งด้วย แน่นอนว่าเป็นสัญลักษณ์ของ บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาขวางกั้นคุณ แต่สิ่งนี้ที่มาขวางกั้นคุณเนี่ย มันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น มันทำให้คุณ เจ๋งขึ้น มันทำให้คุณเติบโตขึ้น และนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จหรือเป้าหมายต่างๆ พลังงานของพระจันทร์มันคือจิตใจ มันคืออารมณ์ ดังนั้นอารมณ์ของคุณอาจจะ มีอารมณ์ที่รู้สึกว่ากระตือรือร้นมากขึ้น มีไฟในตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี Sun in Aquarius ครับหมายเลขสิบเอ็ด ว้าว น่าสนใจ Opportunity นะครับ คุณได้ Master Number เหมือนกัน สองสองหนึ่งหนึ่ง เป็น Angel Number นะครับ Readiness to Change ถึงเวลาของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ พลังงานนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ ปรับบางอย่างเพื่อความสำเร็จ Eclipse in Taurus ครับหมายเลขยี่สิบหกหมายเลขยี่สิบหก Re-evaluation ครับ A change of heart ว้าว มันเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนในที่นี้ถามว่าเปลี่ยนในเรื่องของงานสถานที่การงานได้ไหมผมรู้สึกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างเมื่อคุณรับผิดชอบตัวเองอ่ะคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าถามว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงงานสถานที่ไหม ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงงานสถานที่สำหรับบางคน นะครับ บางคนก็เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนงาน แต่ในในไพ่สองใบเนี้ยมันคือการเปลี่ยนแปลงภายใน มันคือการเปลี่ยนมุมมองภายในของตัวคุณ ไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมามันเป็นโอกาสที่เข้ามาให้คุณได้เจอเขาเรียกว่า second chance หรือการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสที่ทำให้คุณได้แก้ไข บางสิ่งบางอย่างใหม่ อาจจะเป็นโอกาสที่คุณได้ได้ได้รับมาใน งานในโปรเจกต์ก็ได้ A change of heart เนี่ยในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่ามันคือมุมมองที่คุณเปลี่ยนจากภายในตัวเอง เมื่อมุมมองภายในคุณเปลี่ยนโลกภายนอกของคุณก็จะเปลี่ยนโลกภายนอกของคุณก็จะสดใสนะครับ เพราะว่า ทารัสนะครับหรือราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีของความมั่นคง เป็นพลังงานของความมั่นคง เป็นพลังงานของสิ่งที่คุณทำอยู่ ตอนนี้งานนะครับโปรเจกต์หรือการใช้ชีวิตที่เมื่อคุณรับผิดชอบชีวิตของคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะเริ่มเปลี่ยนจากตัวเอง คุณจะเริ่มพัฒนาจากตัวเองนะครับ และสิ่งนี้แหละมันจะเป็นพลังงานแห่งความมั่นคงให้กับคุณในระยะยาวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นหรือมีการ guideline คำแนะนำอะไรให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนกรกฎาคมนี้ครับ เห็นถึงโอกาสเห็นถึงชีวิตที่สดใสขึ้น ผมเห็นถึงความรักในตัวเองมากขึ้น เห็นถึงความรักในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวเมถุนบางคนมันคือการที่คุณหันกลับมาสนใจตัวเอง ใส่ใจในเป้าหมาย ใส่ใจในความฝัน แล้วก็ คุณ คุณเลือกที่จะพัฒนาตัวเองก่อน คุณเลือกที่จะเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนนะครับ บางคนมันก็อาจจะเป็นในลักษณะของ ทิศทางใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบที่เข้ามามากขึ้น แต่มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่นำมาพร้อมกับโอกาสสิ่งดีๆนะครับ ก็ได้ หรือในงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้เนี่ย เมื่อคุณปรับกระบวนการนิดๆหน่อยๆ ปรับวิสัยทัศน์ ปรับมุมมองนะครับ นิดนึงมันก็อาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ก็ได้เนาะ ใครที่แบบรู้สึกว่า เฮ้ย งานติดขัด หรือไอเดียติดขัดต่างๆ รู้สึกแบบสมองไม่โล่งนะครับ แบบไม่โปร่งเลย ไม่มีไอเดีย ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับ ก็อาจจะต้องหันกลับมาปรับที่ความสงบ ปรับที่ความคิด ปรับที่ความนิ่งของตัวคุณก่อนก็ได้นะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน Three of Cups ครับ The Wheel of Fortune ครับ เดือนกรกฎาคม ชาวลัคนาราศีเมถุน Strength ครับ Strength คือความอ่อนโยน Strength คือพลังงานของความแข็งแกร่ง Strength คือพลังงานของการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ Strength คือพลังงานของการให้เกียรติตัวเองก็ได้นะครับ Strength อาจจะพูดถึงความรักในตัวเองก็ได้ สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งใดที่จะเข้ามาเดี๋ยว King of Swords ครับ แล้วก็มี Hierophant นะครับ ต้องบอกว่าในธีมพลังงานในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย พลังงานของตัวคุณคือพลังงานของความสุข ในไพ่ใบแรกคือ Three of Cups Three of Cups คือการช่วยเหลือ การ support การสนับสนุน การทำงานเป็นทีมก็ได้นะครับ คือถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเจอทางตันในเรื่องของงาน เจอทางตันในเรื่องของการ การในธุรกิจหรืออะไรต่างๆ คุณอาจจะต้องหานะครับ หรือปรึกษาคนที่เขามีความรู้ตรงนั้นนะครับ คืออาจจะให้มีคนเข้ามาช่วยนะครับ เสนอไอเดีย หรือการยอมรับฟังไอเดียความคิดเห็นต่างๆ หรืออีก energy หนึ่งที่ผมรู้สึกใน Three of Cups คือการเฉลิมฉลอง คือการปาร์ตี้ คือการสังสรรค์ คือการพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่รู้สึกว่าผลักดันคุณให้แรงบันดาลใจคุณนะครับ ธีมของเดือนนี้เนี่ยน่าสนใจมันเป็น The Wheel of Fortune แน่นอนว่าธีมของเดือนนี้ในเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน อาจจะพูดถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนชีวิตของคุณจุดเปลี่ยน มันมีดาวย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนด้วยนะครับ ดาวอาทิตย์เคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลอิทธิพลตรงนี้ต่อการกระตุ้นการขับเคลื่อนชีวิตหรือหรือกระตุ้นพลังงานชีวิตของคุณ กระตุ้นจุดจักระที่สามของคุณนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เหมือนคุณแบบมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณมีความสดใสอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณมีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณมีความเชื่อในในสิ่งที่คุณทำอะครับว่ามันจะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่า The Wheel of Fortune สำหรับผมอะมันมันเป็นมันเป็นเหมือนอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่มันอาจจะเข้ามาก็ได้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอปัญหาทุกข์ใจ เจอเรื่องราวเยอะแยะมากมาย มันอาจจะเป็นมุมมองในด้านหนึ่งที่คุณมองชีวิตของคุณแบบนั้น แล้วคุณเจอสิ่งนั้น แต่ The Wheel of Fortune สำหรับผมมันเหมือนมีสองด้านอะในในปัญหามันย่อมมีทางออก ดังนั้นในชีวิตของคุณนะครับที่คุณเจออยู่ มันอาจจะมาจากปัญหาที่คุณคิด สร้างขึ้นมานะครับจากตัวคุณเองก็ได้ ดังนั้นมันยังมีอีกด้านหนึ่งให้คุณมองเห็นอยู่ ถ้าถามว่าเป็นโชคลาภได้ไหมผมก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นโชคลาภโอกาสในเรื่องของงานมากกว่า นะครับ โอกาสในเรื่องของงาน โอกาสในเรื่องของการเติบโตการงาน หรือ การเดินทางเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นสำหรับคุณเป็นการเดินทางไกลๆเกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับสำหรับบางคน คีย์สู่ความสำเร็จเลยในเดือนกรกฎาคมมันเป็นคำว่า strength ครับ strength เนี่ยคือความอ่อนโยน strength คือความเมตตาก็ได้ strength คือความแบบ เขาเรียกว่าการถ่อมตนก็ได้ คือถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆ หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆ ยิ่งคุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ยิ่งคุณมีความรักมีความเมตตาต่อบริวารของคุณมากเท่าไหร่ มันยิ่งเสริมคุณในเรื่องของโชคลาภในด้านบริวาร ในด้านของคนรัก ในด้านของความมีเสน่ห์ตรงนั้นด้วย และในไพ่ใบนี้คีย์ของความสุข ของคุณเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าคือการ connect กับตัวเอง Strength คือการ connect กับ จุดเด่นในตัวเอง คุณมีจุดด้อยอะไร คุณรู้ คุณมีจุดเด่นอะไร คุณรู้ แต่คุณนำจุดเด่นเหล่านั้นน่ะ นำด้านที่ดีของคุณน่ะเอามาใช้นะครับ ในการดำเนินชีวิตในการทำงานต่างๆ มันถึงเวลาที่อาจจะต้องเปลี่ยน ภายในของคุณเพื่อโลกภายนอกหรือโลกทางกายภาพของคุณจะได้ประสบความสำเร็จนั่นเองถ้าถามว่าอุปสรรคบททดสอบนะครับ คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างไร มันเป็น ten of coins ถ้าถามว่าจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้อย่างไร ผมรู้สึกว่าตรงนี้คือความหนักแน่นของตัวคุณ คุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีเมถุนมีการช่วยเหลือ มีการสนับสนุน หรือเป็นที่รักของคนดังนั้น จะมีคนหยิบยื่น จะมีคนช่วยเหลือคุณนะครับ คือผมรู้สึกว่าในในตำแหน่งตรงนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เงินนะครับ เหมือนจะไม่มี เหมือนจะไม่มีนะครับ แต่มันก็จะมี จะมีเงินใช้อยู่อะมันมันไม่ได้ มันไม่ได้หาย มันไม่ได้ขาดหรือ เหมือนมันจะหมด แต่มันก็จะมีเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณควรทำเลย คือสภาวะจิตใจของคุณ สภาวะความคิดของคุณให้ต้องให้เป็นความมั่งคั่ง ให้ได้ ให้เป็นความรู้สึกมั่งมีให้ได้ แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกขาดแคลนเนาะ ซึ่งความรู้สึกอะมันเป็นพลังงานครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกขาดแคลน มันก็ทำให้ชีวิตของคุณขาดแคลน ในตำแหน่งตรงนี้ในตำแหน่งที่สี่นะครับ คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย มันเหมือนจะมีการช่วยเหลือ มันเหมือนจะมีการสนับสนุนเข้ามา อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นบุคคล อาจจะเป็นหัวหน้านะครับ หรืออาจจะเป็นอยู่ๆคุณอาจจะได้เงินจาก แหล่งใดแหล่งหนึ่งก็ได้ที่อยู่ๆแบบเฮ้ยมาต่อชีวิตให้คุณ มาทำให้คุณมีมีทุนต่อนะครับ หรืออยู่ๆอาจจะมี คนไม่รู้จักเอาเงินมาให้คุณ คนไม่รู้จักตรงนี้อาจจะเป็นลูกค้าคุณ อาจจะเป็นผู้ติดตามคุณนะครับ อาจจะเป็นคนที่ชอบคุณนะครับ เออ อาจจะให้การสนับสนุนในลักษณะประมาณนั้นก็ได้ Major Accomplishment ครับ ความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีพลังงานของความสำเร็จเกิดขึ้นมา มันมีพลังงานของผู้นำขึ้นมา เป็นพลังงานของ leader ต่างๆขึ้นมา เป็นพลังงานของความบริสุทธิ์นะครับขึ้นมา ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า คุณนั่งดูความสำเร็จของตัวเองได้ คุณเห็นความสำเร็จของตัวเองได้ ดังนั้นความสำเร็จ ในเดือนนี้ที่คุณวางไว้อะ คุณอาจจะทำมันสำเร็จก็ได้ หรือคุณก็ใกล้ความสำเร็จหรือเป้าหมายในปีนี้ที่คุณวางไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ได้ หรือนะครับในไพ่ใบนี้ Major Accomplishment คือการที่คุณ ใช้ความคิดของคุณอะ ฟันฝ่าอุปสรรคบททดสอบต่างๆไปได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า จะมีสิ่งใดเข้ามาจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวธาตุลมด้วยนะครับ King of Swords ก็อาจจะเป็นไพ่ประจำตัวคุณก็คือ ผู้นำ การตัดสินใจ การ action กระทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายในเดือนนี้ และคุณจะบรรลุเป้าหมาย ถ้าถามว่ามีเงินอะไรต่างๆเข้ามาไหมตราบใดที่คุณมีงานอยู่ตราบใดที่คุณลุยในงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คุณมีช่องทางให้เงินเข้ามา คุณก็จะมีเงินแน่นอนครับ ยังไงเงินก็ไม่ได้ขาด จะมีสิ่งใดเข้ามาครับ Butterfly Spirit ครับ Transformation is beautiful wow หนึ่งหนึ่งนะครับนี่เลย opportunity จักรวาลเข้ามาร่วมด้วยนะครับในการเดินทางในการเบี่ยงเบนเส้นทางของคุณ หรือในไพ่ใบนี้ หนึ่ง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  นะครับ มันถึงเวลาที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างสวยงาม ตัวคุณจะ transform ผีเสื้อนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการลอกคราบเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตจากดักแด้ที่อยู่ใน รังไหมเนาะ ได้เปลี่ยนแปลงโบยบินนะครับเป็นผีเสื้อเนี่ยนั่นแสดงว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามเกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณ อยู่ในพลังงานของจักรวาลหรืออยู่ในระนาบเดียวกันกับสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับก็ได้ ดังนั้นเนี่ย เดือนกรกฎาคมนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานชีวิตของคุณแน่นอนนะครับเข้ามาแล้วด้วย ธีมของเดือนนี้นะครับ The Wheel of Fortune โชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตาครับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ดังนั้นเนี่ย ดวงดาวต่างๆมีอิทธิพลต่อตัวคุณเนาะแต่ Free Will หรือเจตจำนงอิสระของคุณหรือการเลือกตัดสินใจเลือกทำหรือไม่ทำอะไร หรือคุณลิขิตชีวิตของคุณอย่างไร จะเป็นตัวบอกเหมือนกันครับว่า เส้นทางต่อไปของคุณจะเจออะไรบ้างนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณเลือก อย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมคุณเลือกที่จะ พาตัวเองไปสู่พลังงานที่ดีอะแน่นอนชีวิตของคุณจะดีมากๆ จะดีแบบดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะมีอะไรเข้ามาจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน Follow travelers ครับ support is all around you ว้าว ผมไม่แน่ใจหรอกว่าคุณจะตัดสินใจเดินทางออกค้นหาตัวเองไปสู่การผจญภัยนะครับ หรือไปทำอะไรที่มันท้าทายตัวคุณ แต่ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกคุณว่าตามเสียงตัวเองไป ตามความเชื่อมั่นของตัวเองไปนะครับ ตามสัญญาณดีๆนะครับ สังเกตสัญญาณที่จักรวาลเนี่ยส่งมาความบังเอิญต่างๆที่คุณได้รับรู้ในแต่ละวัน สังเกตความโชคดีในแต่ละวันให้ได้ คุณจะเห็นครับว่าคุณได้รับการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา Support it all around you มันมันแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการช่วยเหลือเนี่ยเข้ามาสู่คุณ ความพยายามของคุณ ความมุ่งมั่นต่างๆของคุณ หรือความดีที่คุณทำอ่ะ มันจะส่งเสริมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support คุณ สนับสนุนคุณนะครับ มันมีสุภาษิตจีนอยู่นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนความพยายามของคุณน่ะ ผมจำไม่ได้ละ <laughs> ผมนึกได้แล้วผมค่อยมาเขียนแชร์ให้ฟัง ความมันเหมือนแบบความพยายามของคุณอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น จักรวาลเห็น ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ จักรวาลเห็น ดังนั้นจักรวาลก็จะส่งเป็นสิ่งที่คู่ควรเข้ามาหาคุณณปัจจุบันต่างๆ ตรงนั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการคำแนะนำในเรื่องของการงานครับว่าจะมีอะไรแนะนำในพลังงานให้คุณบ้าง คำแนะนำนะครับในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีเมถุน Creative in the World ครับไพ่ใบนี้คือ Event แน่นอนว่างานของคุณไพ่ใบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณกำลังทำงานบางสิ่งบางอย่างที่สวยงามและมีคุณค่าอยู่ งานของคุณในงานที่คุณทำไม่ว่าคุณทำงานอะไรก็ตาม อยากจะให้ใช้ Creative หรือความคิดสร้างสรรค์ หรือความสุขในการทำงาน หรือให้จิตวิญญาณของคุณใส่ลงไปในการทำงาน ไม่ว่าคุณทำงานอะไรอยู่ก็ตาม ให้คุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอ่ะมันมีคุณค่า มันมีความหมาย หรือถ้าใครรู้สึกว่าใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือทำงานอิสระนะครับแล้วรู้สึกว่าไม่มีไอเดียมันตันในไอเดีย ลองหาเวลาออกไปทำงานนอกสถานที่ดูบ้าง อย่างผมเนี่ยอัดคลิปอยู่แต่บ้าน มันมีความรู้สึกแน่นอนว่าเบื่อ <laughs> จริงๆผมพูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเบื่อมากๆ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำเลยคือเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่พาตัวเองออกจากอะไรเดิมๆ เหมือนที่ทำงานของคุณ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความจำเจในพลังงานที่ทำงานแน่นอนนะครับ ดังนั้นลองเปลี่ยนมันเปลี่ยนบรรยากาศ ลอง ลองรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอื่นๆมัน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 ตันๆมันรู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแรงจูงใจเนี่ยลองพาตัวเองออกไปดู เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงแล้วลองกลับมาทำงานดูก็ได้นะครับไพ่ใบนี้คือแน่นอนว่างานของคุณอาจจะอาจจะโดดเด่น อาจจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะใครที่เป็น content creator เนาะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเนี่ยสื่อออนไลน์ งานที่ต้องใช้ไอเดียศิลปะการวาดภาพ หรือดนตรีหรือ ที่ต้องใช้ เขาเรียกว่า ความเป็นยูนิคเนี่ยอาจจะมีความโดดเด่นก็ได้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ คำแนะนำในเรื่องของการเงินครับ Planning and Action ครับ Energy หมายเลขสอง ถ้าถามว่าในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าบางคนก็คือเป็นการวางแผนการเงินในการใช้เงินการท่องเที่ยว หรือในเดือนนี้มุ่งเน้นไปที่การบริหารจัดการการเงินให้มากขึ้น คุณอาจจะมีรายรับที่เยอะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องแบ่งเก็บในบัญชีแห่งความมั่งคั่งของคุณให้เยอะมากขึ้น แล้วก็บริหารจัดการ ที่คุณเหลือนะครับ ให้มันแบบใช้ได้เนาะในแต่ละเดือนของคุณ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยบางคนอาจจะใช้เงินวางแผนไปกับการขยับขยายตัวเอง การขยับขยายธุรกิจ business หรือบางคนเป็นการท่องเที่ยวก็ได้นะครับ ดังนั้นการเงินของคุณไม่ได้ขาด จริงๆคุณอาจจะมีเงินอยู่แล้วก็ได้ หรืออยู่ๆคุณอาจจะได้เงินจากงานนะครับที่คุณทำเนี่ยเข้ามามากขึ้นก็ได้ Energy หมายเลขสอง Energy ของเงิน เงินเป็น Energy ตัวคุณเป็น Energy นะครับ ดังนั้นคุณจะเปลี่ยน Energy ของเงินให้เข้ามาเป็นตัวเลขในบัญชีธนาคารของคุณได้อย่างไรนะครับ คุณก็อาจจะต้องหาช่องทางเพิ่มเติมให้มันมีหลากหลายวิธีให้เงินเข้ามาหาคุณมากขึ้นก็ได้ ดังนั้นในไพ่ใบนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าในเดือนกรกฎาคมอาจจะเป็นการบริหารจัดการการเงินของคุณนะครับ ผมรู้สึกว่าความมั่นคงทางการเงินอ่ะมันคือการที่คุณสามารถบริหารจัดการการเงินของคุณได้ โดยที่คุณไม่เดือดร้อน โดยที่คุณไม่สร้างหนี้เพิ่ม นะครับ หรือโดยที่คุณแบบไม่ได้เขาเรียกว่าใช้เงินอย่างรู้คุณค่าก็ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ลองมาดูกันคำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับ Family Friends Guides ครับ Spirit ต้องบอกว่า ความรักความสัมพันธ์นะครับ ต้องใช้ความรักความเมตตากัน ใช้ความรักความเมตตาใช้ความเข้าใจกันพูดคุยกัน มันเป็นสปิริตคือดังนั้นพลังงานของความรัก ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมันมันคอนเน็กกันจากจิตวิญญาณ มันต้องใช้ความ เขาเรียกว่าความรักความเมตตาหรือแสงสว่าง จากโลกภายในหรือความรักโดยไม่มีเงื่อนไข การไม่ครอบครอง การให้อภัยความเมตตาตรงนี้ ให้กันมากขึ้นนะครับ ดังนั้นในความรักในความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นภาพรวมเนาะผมอาจจะไม่ได้เจาะลงไปว่าคุณมีคู่นะครับหรือโสด แต่ผมรู้สึกว่าคือใช้ความรักความเมตตาทั้งต่อตัวคุณทั้งต่อคู่คุณให้ความสนใจกับครอบครัว Family มากขึ้นนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับ ในการเสริมพลังงานเดือนกรกฎานี้ให้กับคุณ Ease ครับ ใช้ชีวิตสบายๆ ชิลๆ มีความสุขกับ ทุกๆขณะของชีวิตของคุณเห็นความสวยงามของธรรมชาติ พาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาตินะครับ Today I allow life to be easy ใช้ชีวิตง่ายๆครับ นั่นคือคำแนะนำในการเสริมพลังงานของคุณ คือใช้ชีวิตง่ายๆเลย ไม่ต้องตึงเครียด ไม่ต้องกดดันตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณไขว่คว้าความสำเร็จ คุณอยากจะประสบความสำเร็จ หรือคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น แต่คุณไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเอง หรือการพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณเหมือนกัน ไม่ต้องกดดันตัวเองครับ ไม่ต้องฝืนนั่งสมาธิทุกวันนะครับ ทำเมื่อคุณอยากทำนะครับ แต่ แต่ให้คุณเช็คกับตัวเองว่า เฮ้ย วันนี้อยากนั่งสมาธิเนี่ย ถ้าคุณเช็คกับตัวเองความรู้สึกคุณนั่งไปเลยครับ วันนี้อยากอ่านหนังสือคุณอ่านไปเลยครับ วันนี้ วันนี้เอ่ออยากจะไปออกกำลังกายไปเลยครับ แต่ถามว่าถ้าคุณทำมันทุกวันได้ไหม ได้ มันจะดีมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้คุณติดเป็นนิสัย และมันเป็นนิสัยที่ดีต่อตัวคุณ แต่ไม่อยากให้คุณกดดันตัวเอง วันนี้รู้สึกว่าแบบ ฉันไม่ได้ อันนี้สำหรับผมนะ ผมรู้สึก โอ้ วันนี้ไม่ ไม่อยากนั่งสมาธิเลยอะ แต่ไปฝืนนั่ง ไม่มีประโยชน์ครับ จริงๆผมลองดูแล้วไม่มีประโยชน์ไม่นิ่งนะครับ อะไรแบบนั้น ดังนั้นก็อย่ากดดันตัวเอง อย่ากดดันชีวิตครับ ไหลไปเรื่อยๆตามกระแสนะครับ คอยสังเกตสัญญาณที่ร่างกายความคิดอารมณ์ของคุณส่งมา แล้วก็ ค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ผมขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการ support ทุกการสนับสนุน ทุกการ donate นะครับ ขอบคุณมากๆครับ